ปรากฏการณ์คนไทยคนแรกที่สามารถทำได้ขนาดนี้กับคอนเสิร์ตที่ฝูโจว
เอาเริ่มเลยนะ อ่ะเริ่มเลย
ครับก็ ผมว่ามันดีใจครับดีใจแล้วก็หมายถึงว่า ไม่คิดว่ามีจะเป็นจะ เอาติดอ่างไหมหมายถึงว่า
ตื่นเต้น
ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปจัดคอนเสิร์ตหรือว่าเอา ThamePo ไปเล่นที่นู่นจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหมายถึงว่า เหมือนเราก็พอจะรู้บ้างว่าหมายถึงว่าการไปจัดคอนเสิร์ตที่จีนอะไรเงี้ยมันมีกระบวนการหรือว่ามีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่
อืม
ในไทยมันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนในสเกลนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็ทำให้จริงๆแล้ว ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยก็ต้อง ศึกษาแล้วก็หมายถึงว่าหาหนทางกันแบบสุดชีวิตเลยครับแล้วก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นไปได้จริงๆเลยจริงๆแล้วเราก็มีการ ยื่นขออนุญาตไปหลายหลายช่องทางหลายหลายวิธีการอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้ว ก็ทำได้จริงๆ
เออ
สุดท้ายเราก็ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสุดท้ายก็ดีใจที่ได้เอาโชว์ของเราไปที่ประเทศจีนที่หมายถึงว่าเราก็รู้ว่าเรามีแฟนๆอยู่ที่นู่นที่ รอดูงานของเรารอดูโชว์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเป็นงานที่ไทยเขาก็ตามมาดูกันมากมายให้การสนับสนุนมากมาย
เออ 35,000 คนมันใหญ่มากกิน
ครับ
พอเราเห็นแบบแฟนๆเยอะขนาดนั้นนะขึ้นไปแล้วแบบพลังมันขนาดไหนเออ
เออ moment อะไร
โอ้โหผมว่ามันคือคำว่า กระหึ่มจริงๆอ่ะหมายถึงว่าขึ้นไปถึงปุ๊บเสียงทุกอย่างเสียงเชียร์อะไรเงี้ยมันเอ็กโคมันสะท้อนทุกอย่างมันแบบ
เออ อืม เออ
มันทรงพลังไปหมดเลยเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมก็ตอนที่ผมขึ้นไปผมก็ ต้องแบบทำสมาธิเรียกสติแป๊บนึงก่อนที่เหมือนกับว่าเราจะค่อยๆเหมือนว่าโชว์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปเรื่อยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็เริ่มคุ้นชินกับสถานการณ์แล้วก็หมายถึงว่าเริ่ม
เออ
handle กับมันได้ดีขึ้น
เออ
อ่าฮะ
in-ear เป็นไงคะได้ยินไหมคะในหูเนี่ย <laughs> เอ
in-ear ดีเลยครับ in-ear ดีเลยเพราะว่าที่นู่นไม่ได้มีการทำแคทวอล์กเดินออกไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าไม่ได้มี
อ เออ
delay เยอะแล้วก็หมายถึงว่าระบบ ทุกอย่างที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยดีมากดีมากระบบมอนิเตอร์ระบบ
อืม
production ต่างๆ
อ่าแฟนๆจีนเป็นไงบ้างคะ react อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
มันจริงก็น่ารัก น่ารักผมว่าหมายถึงว่า เนี่ยวันนี้ก็มีแฟนๆจีนมาเลยครับหมายถึงว่าแฟนๆชาวจีนเขาเป็นกลุ่มที่เรารู้ว่าเขา คอย support เราอยู่ตลอดแล้วหมายถึงว่าเราก็จะเห็นการ support เขาอยู่ตลอดแม้กระทั่งการทำอะไรต่างๆการทำโปรเจกต์หรือการที่เขามาหาเราที่นี่อะไรเงี้ยแต่หมายว่าผมว่าการที่เราได้ไป โชว์ที่นั่น ในแบบที่เราเอาทีมของเราไปทั้งหมดจริงๆเราเอาทีมงานของเราเราเอาโชว์ของเราเราคอนเสิร์ตของเรายกไปที่นั่นได้จริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผมดีใจที่ผมในมุมนึงผมรู้สึกว่าผมมีโอกาสได้ ทำให้พวกเขาด้วย
เพลงไทยกระหึ่มที่นั่นเหมือนกัน
ครับ
คนร้องเพลงไทยได้เต็มเลย
ครับ
แต่เป็นไงบ้างบิวกิ้นวินาทีนั้นที่ได้ยินเสียงคนร้องตามเนี่ยเหมือนเขาไปซ้อมมาตอนไหน
โอ้โหผมแบบ เขาร้องเพลงไทยเหมือนคนไทยเลยอะครับ
เพลงเขา เออ
หรือว่าร้องดังร้องชัดแล้วหมายถึงว่าเขาฟังเพลงเราจริงๆแล้วเขาร้องได้ทุกท่อนในแบบหลายๆเพลงที่เราร้องอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความ ภูมิใจมั้งที่หมายถึงว่าอย่างที่ผมพูดมาตลอดว่าหมายถึงว่าเราทำงานของเรา ในบริบทความเป็นไทยเล่าเรื่องในมุมมองของคนไทยในภาษาไทยในวัฒนธรรมของเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรามีโอกาสได้เข้าไป ถึงความรู้สึกของเขาจริงๆอะไรเงี้ยถึงขั้นที่เขาเป็นแฟนเพลงเขาชื่นชอบผลงานชื่นชอบเพลงของเราอะไรเงี้ยทำให้เขาแบบ ร้องมันออกมาแสดงออกมากับผ่านการร้องเพลงนั้นตอนที่เราไปอะไรเงี้ยผมว่า มันทรงพลังมันทรงพลังมาก
เหมือนเราเป็นแรงบันดาลใจให้เขาคิดแบบอยากจะฝึกร้องภาษาไทยเพื่อเราเลย
เออ
โอ้โหขอบคุณมากก็เป็นแรงบันดาลใจของผม
เออ เรียกว่าคนไทยคนแรกของจริง
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออมันเขินไหมถ้าคนพูดคำเนี้ยคนไทยคนแรกอ่ะเออ
เขิน เขินเขินเขินนะ
เออ คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ในจีนขนาดนี้
ขอบคุณมากครับ
กับโชว์ที่นั่นที่โดนแซวบ่อยเยอะมากเรื่องเต้น
เออ เออ
ครับ
ยังไงคะตีลังกายังไงคะ
ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเต้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ
ก็เป็นเรียกว่า มันสนุกอ่ะมันสนุกมากอะไรเงี้ยพอแบบคนพลังงานมันดีมากๆมันก็เหมือนกับว่า
เออ
ก็ทำไปเองโดยที่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรแบบจังหวะนั้นมันแบบอยากจะอะไรมันก็แบบมันก็
เออ
ไป
รั่วๆมั่วๆซั่วๆไป
เออแล้วโชว์ได้ไหมคะตอนเนี้ย
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับมันต้องแบบเป็น feeling เป็น feeling
เอ อมันไม่ได้บูทเนาะ
ใช
เออ
่
กับเบื้องหลังความสำเร็จอย่างนี้มันวิ่งต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าจะออกมาแบบนี้ได้
ก็จริงๆผมว่า มันก็ต้องผ่านการคิด อีกชั้นหนึ่งอะครับหมายถึงว่าการที่เราจะเอาโชว์ของเราไปเล่นที่นู่นอะไรเงี้ยคิดในมุมมองของการที่เอ๊ะเราจะควบคุมอะไรได้บ้างควบคุมอะไรไม่ได้บ้างแล้วเรา จะสื่อสารงานของเราออกไปยังไงเพราะว่าหมายถึงว่ากลุ่มคนที่ เป็นคนที่เข้ามาดูอะไรเงี้ยก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคย ทำงานทำโชว์ 100% แบบที่ แฟนๆทั้งหมดส่วนใหญ่เกือบ 100% เป็นชาวจีนเลย
อืม
ยังมีอีกหลายเมืองที่จะต้องไป
ก็ยังมีอีกหลายเมืองยังซื้อบัตรกันได้นะครับผมยังมีอีกหลายเมืองยังมีบัตรอยู่ครับ
เป็นไงกับเมืองต่อไปเรามีความกดดันมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าอย่างเมืองนี้มัน success แล้วประสบความสำเร็จมากเลย
ก็ผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะหมายถึงว่าถึงแบบ ถึงจะทำโชว์แล้วเล่นโชว์เดิมมี part ที่มันเป็นโชว์ใหม่อะไรเงี้ยต่อให้เป็นโชว์เดิมผมก็ ตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าหมายถึงว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เรายังใช้ใจของเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกสนุกสนุกทุกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็คิดอะไรใหม่ๆให้กับโชว์ของเราตลอด
เออ เออ energy มันใหม่ทุกครั้งไหมเวลาที่เล่นแต่ละเมืองแต่ละที่ที่เราไปอะไร
ใหม่นะผมว่าหมายถึงว่า เราในฐานะของคนร้องหรือว่าคนที่ perform อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศรอบนอกมันก็ส่งผล กับเราเหมือนกันว่าหมายถึงว่ามันเหมือนกับว่ามันก็เป็น give and take อะครับเรารับอะไรมาเราก็ส่งอะไรแบบอย่างนั้นกลับไปเลย
อืมอ่ะก่อนอันนี้แซวหน่อยก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคุณไม่กล้าเป็นหรอก global star
ตอนนี้
ฮะ
ใกล้แล้วนะมันใกล้เคียงยัง
ยิ่งกว่า ตอนนี้เป็นอย่างนั้นแล้วนะ
โอ้ยผมสู้อีกคนนึงไม่ได้หรอกพี่
อ่า
<laughs> อีกแล้วเหรอ
อีกคนนึงอ่ะเขาของจริง
เอ
อ่า
อ
ผมยังแค่แบบ
เออ
ไปเล่นต่างประเทศในเอเชียบ้างอะไรบ้าง
เออ
ระดับคนนู้นเขาไปแบบโอ้โห หลายประเทศหลายเมือง
คน
คนโน้นนี่ใคร
คนนู้นนี่ใครเหรอ
ฮะ
ใช่
ไม่เอ่ยนามเดี๋ยวมีมันกฎหมายไม่
เออ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่า
ได้นะ ชื่อย่อพอพานพอพาน
อ่า
เออ
แต่เขาแซวกลับมาแล้วนะว่ากลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เขาแซวว่าเราไปจีนกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
เออกลับมาจะจำเขาได้หรือเปล่า
โอ้ยผมจำเขาได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาโด่งดังไงพี่เขาเป็น global star เราจำเขาไม่ได้ได้ยังไง
เอ อ อ่ะแล้วเราอ่ะ
อะไรนะ
เราอ่ะ
ผมก็เป็นต๊อกต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กแบบทำงานไป
เอา เอาอีกแล้วเหรอ
อ่า
ก็ทำงานที่มีความสุขไปครับไม่ได้แบบโอ้โหเป็นแบบ
อืม
อ่าอ่า
เช้าอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ากลับมาต้องเรียกท่านกินแล้ว
โอ้โห
เออเออ
ไม่เคยเลยนะฮะบอกมาเรียกผมหน่อยก็ดีนะฮะ
เออ35,000
อ่า
คนก็คือไม่ขิงไม่
ไม่
ไม่
ขิง
จริง
ไม่ขิงไม่ขิงเราแบบ เราก็รู้สึกว่าพอผ่านไปแล้วเราก็ทำงานของเราต่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมยังแบบคอยหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็งานเหมือนเดิม
ตอนนั้นตอนที่เราอยู่ที่นู่นคิดถึงเขาไหมกินเพราะเราเคยอาจจะอยู่ในโชว์บนเวทีด้วยกันบ่อยๆอ่า
เขาก็วิดีโอคอลมานะเขาวิดีโอคอลมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาแล้วก็ทีมงานของเขาทุกคนเลย
เออ
ทีมผู้จัดการทีมช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าก็มีการโทรมาแล้วก็มาคุยมาถามความรู้สึกอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนขึ้นเลย
แต่เมื่อกี้ก็มีภาพออกมาเนาะก้าวก่ายเวอร์ชันพิเศษ
อ๋อ
เป็นยังไงฮะช็อตนั้น
เขาแกล้งผมไง
ก็แค่อ่า
คือผมเดินมาแล้วผมจะไปนั่งแล้วเขาก็ เอาขาขึ้นมาก่ายไม่ให้ผมนั่ง
อ่า
เออ
ผมก็เลยนั่งทับไปเลยเขาก็เลยเอาขา
เอออ่า
มาแกล้งผม
เออมันก็เลยเป็น
เขาแหละเขาเริ่ม
อ่าก็กลายเป็นภาพไวรัลไปทั่ว
เออ
เขาแหละ
อ่า
เขาแหละอยากใกล้ชิดผมเองเขา
เอ
อ่า
แหละ
อ
ก็จะคิดถึงไงเราไปหลายวัน
เออมันก็เลยเป็นแบบ
ผมก็ว่างั้นแหละพี่หนุ่ม
อ่
มันเลย
ให้
า
เป็นเออ
เขามาตอบเองแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกัน
เออ มันเลยเป็นแบบก้าวไก่ก้าวไก่
ก้าวก่าย
เออ ก้าวไก่ของจริง
เสนอตัวจะก้าวก่าย
อ่า ขายของนะคะเออ
หลานมาเจ้า1 เมษายนนี้แล้ว
หลันมาหลันมา
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
1 เมษายนรอบที่1 เมษายน
ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมว่า จริงๆผมเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมอยู่กับมันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยประมาณเป็นปีๆอะครับแล้วก็หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า มันจะถึงวันที่แบบมันจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วในวันที่ทุกคนจะได้เห็นคนอื่นทุกๆคนจะได้เห็นงานชิ้นนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นงานที่หมายถึงว่า โอ้ผมใช้พลังกายพลังใจแล้วหมายถึงว่าทีมงานทุกๆคนด้วยก็เต็มที่กับงานงานนี้มากๆแล้วก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็ภูมิใจมากๆอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอีกงานหนึ่งตื่นเต้นมาก
หลายคนเห็นภาพประเทศจีนว่าคนเยอะขนาดนั้นหลายคนมองเห็นความสำเร็จของเรื่องนี้ว่าถ้าเรื่องนี้ไปที่ประเทศจีนมันอาจจะเป็นจุดที่ทำรายได้ได้ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้
ก็ผมว่ามันอาจจะมี เรื่อง รายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วทาง GDH ผมว่าเขาก็พยายาม จะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดแล้วหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ประเทศจีนหมายถึงว่าทุกๆที่ที่เขาสามารถไปได้อะไรเงี้ยผมว่าเขาก็อยากจะพาหนังออกไปให้ไกลที่สุดแต่หมายถึงว่าผมก็
อืม
ไม่มั่นใจว่าหมายถึงว่ามันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าเกิดว่ามัน เป็นไปได้ผมว่า
ไม่อยากไป
ทาง GDH ก็เอาไปแน่นอนครับ
อืม
มันจะเป็นกลายเป็นซอฟต์หนังเป็นหนังซอฟต์พาวเวอร์เรื่องหนึ่งของไทยเหมือนกันนี่คุณบอก
ก็หวังถ้าเป็นไปได้ก็ จะดีใจมากครับ
เออ
โอเคขอบคุณ
โอเคไหม
ขอบคุณ
ครับ
โอเคนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ